mg 3 ตายแน่ หมดอนาคต เพราะ mg 5 แล้วจะเป็นยังไงต่อ วันที่ ห้า กรกฎาคม สองพันยี่สิบเอ็ด เป็นวันที่ เอ็ม จี Thailand มีการ pre-launch รถยนต์นั่งรุ่นใหม่ที่เรียกว่า All New mg 5 กันก่อน ซึ่งสื่อบางสำนักได้สัมผัสคันจริง และมีคลิปวิดีโอกันเรียบร้อยไปแล้ว ซึ่งทุกคนรับทราบดีว่าตัวรถนั้นน่าสนใจพอสมควร ทั้งดีไซน์ตัวรถ อุปกรณ์มาตรฐาน และรวมถึงราคาจำหน่ายที่ได้ยินว่า ว้าว พอสมควรเลย แรกเริ่มเดิมที เราเคยมองว่าการมาของ All New mg 5 นั้น น่าจะกระทบต่อตลาดรถเล็กโดยรวมที่เป็นแบรนด์รถญี่ปุ่นทั้งหมด แต่ถ้าหากมองกันตามความจริงแล้วล่ะก็ การมาของ mg 5 โฉมใหม่ ก็มีโอกาสที่จะกระทบ หรือไม่กระทบต่อตลาดรถเล็กก็เป็นไปได้ มันมีประเด็นอ่อนไหวหลายอย่างครับ ถ้าหากมองประเด็นว่า All New mg 5 มีผลกระทบต่อคู่แข่งอย่างไร คือ ด้วย form factor ตัวรถมันเป็นทรงคูเป้ซีดานทางเลือก ว่าง่ายๆ มันก็คือมาแนว Honda Civic ตัวปัจจุบัน และน่าจะเป็น form factor ทางเลือกใหม่สำหรับคน Gen Z และ Gen Y ที่เริ่มหันซื้อรถยนต์ทางเลือกใหม่มากขึ้น นอกจากตัวถังซีดาน ซึ่งลูกค้ากลุ่มนี้ต้องการรถทางเลือกที่ใหญ่และยาวพอด้วย เหมือนดังเช่น Toyota ยาริส และล่าสุด Honda City Hatchback ที่รายหลังเนี่ยอุตส่าห์เปลี่ยนแนวทางการพัฒนาให้มาแนว ยาริส เด๊ะๆแล้วก็ประสบความสำเร็จที่สุดนับตั้งแต่ Honda เปิดตัวรถตัวถัง ห้า ประตูในรอบ สิบแปด ปี นับตั้งแต่ Honda Jazz Generation แรกปี สองพันสาม การเป็นรถทรงคูเป้ซีดานของ mg 5 มันน่าจะไปแย่งฐานลูกค้าจากรถซีดานราคาประหยัดพวก Ativ Almera หรือ Mazda สอง มาในระดับหนึ่งก็น่าพอเป็นไปได้อยู่ เพราะด้วยเหตุผลของภาพลักษณ์การเป็นรถตัวถังคนเจเนอเรชันใหม่ และมีราคาจำหน่ายที่ไม่แพงเกินที่พวกเขาจะจ่ายได้ ซึ่งลูกค้ากลุ่มนี้อาจไม่จำเป็นต้องแคร์ส่วนลดอะไรมากมายนะ ขอแค่อย่าผ่านไฟแนนซ์ยากก็เป็นพอ แต่ถ้าหามองในมุมมองอีกมุมมองหนึ่ง คือ บางทีการมาของ mg 5 โฉมใหม่ อาจจะสะเทือนตลาดไม่มากนักก็เป็นไปได้ ด้วยสาเหตุคือ ยังไงเสียตลาดรถเล็กเมืองไทย ถ้านอกเหนือจากเรื่องความเชื่อมั่น ความคุ้มค่า ความสวยงามและละก็ ประเด็นเงื่อนไขทางการเงินในการออกรถที่ง่ายดายก็สำคัญในการสร้างยอดขายรถเล็กพอสมควร เพราะทางเราจำได้ดีเลยว่า Toyota เคยเปิดตัว เอ ที ปี สองพันสิบเจ็ด แล้วทำราคาปัง ออปชั่นก็ดีนะ ดูแล้วค่ายอื่นคงอยู่ลำบาก แต่สุดท้ายแล้วก็ทำยอดขายช่วงเปิดตัวไม่ค่อยจะดีตามเป้าหมายเท่าไหร่นัก เพราะลูกค้าที่เล็งอีโคคาร์ในตอนนั้น ก็ดันหันไปหาคู่แข่งที่มีส่วนลดเยอะกว่า เป็นเหตุให้ Mazda สอง ซีดาน เคยทำยอดขายอันดับหนึ่งของรถเก๋งซีดานในเมืองไทยมาก่อนแล้ว และพลอยทำให้ Almera Suzuki Ciaz ขายดีขึ้นมาอีก ยกเว้น ยาริส Hatchback ที่สามารถทำยอดขายหลัก สามพัน คันต่อเดือนอย่างมั่นคง เพราะเป็น target ของคนรุ่นใหม่ที่แคร์เรื่องภาพลักษณ์ความแตกต่างมากกว่าด้านเหตุผลทางการเงิน แต่นั่นแหละเราต้องมาดูอีกทีว่า All New เอ็ม จี ห้า เปิดตัวแล้วจะเป็นเช่นไร แต่ลึกๆเชื่อว่าน่าจะทำยอดขายได้ถึงเป้าหมายที่เขาตั้งไว้ แต่ที่แน่ๆ ค่ายที่กระทบมากที่สุดก็คือตัว เอ็ม จี เองนี่แหละ เอ แทนที่จะไปฟาดฟันคู่แข่งญี่ปุ่น กลับโดนพิษสงตัวเองซะงั้น เหตุผลน่ะเหรอครับ มีดีลเลอร์บางรายยืนยันว่าราคาเริ่มต้นของ All New เอ็ม จี ห้า ราคาเริ่มต้นแค่ ห้าแสน ปลายๆเท่านั้น และมี สาม เกรดให้เลือก แน่นอนว่ารุ่นที่กระทบอย่างช่วยไม่ได้เลยก็คือ เอ็ม จี สาม Hatchback นั่นเอง ถึงแม้ว่าตัว เอ็ม จี สาม มียอดขายหลากหลายร้อยคันต่อเดือนอย่างทรงตัว แต่ถ้า เอ็ม จี ห้า โฉมใหม่จะจัดในราคาเช่นนั้น แถมเป็นรถตัวถังทางเลือกที่ไม่ใช่รถซีดานทรงธรรมดา มีขนาดใหญ่กว่ามากๆ แน่นอนว่าลูกค้าส่วนใหญ่คงจะต้องเลือก เอ็ม จี ห้า โฉมใหม่ เพราะมันดูคุ้มค่าเงินกว่ามาก และแพงกว่ากันไม่น่าจะมากเท่าไหร่นัก เอ็ม จี ห้า โฉมใหม่จะมี สาม เกรดได้แก่ หนึ่งจุดห้า ซี รุ่นล่างสุดล้นๆเลย หนึ่งจุดห้า ดี และ หนึ่งจุดห้า เอ็กซ์ Sunroof ถ้าอนุมานให้ เอ็ม จี ห้า หนึ่งจุดห้า ซี รุ่นล่างสุด ออปชั่นล้นราคาประมาณ ห้าจุดแปด ถึง ห้าจุดเก้า แสนบาท แล้ว เอ็ม จี ห้า หนึ่งจุดห้า ดี ก็คาดการณ์ว่าน่าจะมีราคาจำหน่ายประมาณ หกจุดสอง ถึง หกจุดสาม แสนบาท และรุ่นท็อปสุด เอ็ม จี ห้า หนึ่งจุดห้า เอ็กซ์ Sunroof น่าจะอยู่ราวที่ หกจุดหก ถึง หกจุดเจ็ด แสนบาท แต่จะบอกว่าราคา เอ็ม จี ห้า รุ่นท็อปรุ่นเดิมนั้นก็ปาเข้าไป หกจุดเก้าเก้า แสนบาทแล้ว เราจึงคิดว่ารุ่นใหม่ก็คงทำราคาป้วนเปี้ยนตามราคาคาดคะเนตามนั้น หรืออย่างมากสุดก็คือทำราคาเท่ากับรุ่นเดิมก็ยังพอเป็นไปได้อยู่นะครับ และในเมื่อ เอ็ม จี สาม ตัวท็อปมีราคา หกแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท แต่เพิ่มเงินประมาณ สี่ถึงหกหมื่น บาท ในการอัปเกรดเป็น All New เอ็ม จี ห้า ก็อาจเป็นอะไรที่น่าสนใจอย่างมาก และนั่นก็ยิ่งทำให้อนาคตของ เอ็ม จี สาม ดูมืดมนแบบแปลกๆเช่นกัน เหตุผลที่ เอ็ม จี สาม อยู่ได้ทุกวันนี้ก็คือมันเป็นรถ เอ็ม จี ที่ถูกที่สุด และมีเงื่อนไขทางการเงินเยอะพอสมควร เพราะเอาเข้าจริง ราคาตัวท็อปนั้นเพิ่มเงินอีกนิดเดียวไปซื้อ อัลเมร่าตัวท็อปยังคุ้มค่ากว่าพอสมควร เพียงแต่ดูเหมือนว่าแคมเปญของรถ เอ็ม จี เขาเนี่ยจะดูเร้าใจกว่า และช่วยให้การออกรถเนี่ยง่ายกว่าหน่อย และยิ่งถ้า เอ็ม จี ห้า มาจัดเต็มสักขนาดนั้น ก็ยิ่งแย่งความน่าสนใจจาก เอ็ม จี สาม แน่นอน ในช่วงปีแรกก็คงไม่เท่าไหร่ เพราะรถยังใหม่อยู่ แต่เข้าสู่การขาย All New เอ็ม จี ห้า ปีที่สองขึ้นไปแล้วล่ะก็ มันย่อมมีส่วนลดเป็นของธรรมดา เมื่อนั้นการตัดสินใจซื้อระหว่าง เอ็ม จี สาม และ เอ็ม จี ห้า ก็ยิ่งน่าสับสนและยากเข้าไปอีก และเมื่อถึงเวลานั้นหลายคนก็คงมอง เอ็ม จี ห้า มากกว่า และพูดตรงๆว่าอนาคตของ เอ็ม จี สาม ในตลาดโลกเองก็ยังมีความไม่ชัดเจนสูงมาก เนื่องจากบริษัทแม่ก็ทุ่มทุนการพัฒนารถ อี วี Hatchback คันใหม่เป็นอย่างมาก และข่าวการพัฒนา เอ็ม จี สาม โฉมใหม่ก็เงียบกริบ ทั้งที่รถเปิดตัวมาตั้งแต่ปี สอง พันสิบเอ็ด หรือครบ สิบ ปีแล้ว ทั้งที่รุ่นอื่นมีการเปลี่ยนโฉมว่องไวกว่า เช่น เอ็ม จี หก และ เอ็ม จี ห้า โฉมใหม่เป็นต้น ถึงแม้ว่า เอ็ม จี สาม ออสเตรเลียจะขายดีมากเดือนละ หนึ่งพันห้าร้อย คันโดยเฉลี่ย แต่เมื่อบวกยอดขายทั่วโลกรวมกันได้ก็ประมาณ สี่หมื่น กว่าคันเท่านั้น เราต้องลุ้นว่า เอส เอ ซี บริษัทแม่ เอ็ม จี จะตัดสินใจยังไงกันแน่ ว่าจะทำ All New เอ็ม จี สาม เครื่องยนต์สันดาป หรือไฮบริดก็ได้ หรือจะทุ่มพัฒนา อี วี ห้า ประตูรุ่นใหม่ แล้วขายแทนที่ เอ็ม จี สาม ทั่วโลกไปในตัวเลย อันนี้ให้พวกเขาชั่งใจกันเอาเองนะครับ มีความคิดเห็นยังไงก็ซาวเสียงกันด้านล่างเลยนะครับ หากใครชื่นชอบข่าวสไตล์นี้โปรด Subscribe ช่อง Kitsguy ขอบพระคุณอย่างสูงครับ